ก็จะลุยต่อนะครับผม
นี่น้ำตก ที่มึงพอ
มันต้นปลาไหลเผือกมันไม่ใช่แบบนี้เลยอ่ะมันเป็นแบบ ใบเหมือนใบ
นี่เออนี่
หืมไม่ใช่ มีด้วยเหรอ ไงวะ สมุนไพรเนี่ย
โอ้นี่
ฮะ
ต้นมา
ไหน ต้นอะไร โอ้มีน้ำตกตรงนี้ด้วยเหรอ ใช่ไหม นี่ไงน้ำตก ไหลอยู่
มีลำธาร
เออ โอ้น้ำไปโอ้น้ำนี้มันที่เราไปประจบกันตรงนู้น
ใหญ่กว่าที่ว่า
อืมน้ำจะ ก็ฝนเพิ่งตกเนาะ น่าจะหายาก แล้วต้นไผ่มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
มันไทยมันปักอยู่
ฮะ
มาปักเลย
มันเป็นไผ่อะไรเนาะ ไผ่ลวกวะ
นี่ครับที่ห้า
ไหน
กระแบง
ฐาน
กระแบงกล้า
อะไรนะ
กลางต้น แบง
แบก แบกลานต้นคืออะไร
แบกเออ กระแบกลานต้น
นี่บ่ ตาลายบ่พี่น้อง
ไปเล่น
อุ้ย
ไปเล่นนี่ไร
โอ้โหดูครับผมเนี่ยครับเห็นไหมเถาวัลย์สวยมากครับ เนี่ย มันเอ้าเริ่มเริ่มรกไปแล้วเริ่มรกแล้ว เอา ต้นไผ่รกเลยทีเนี้ย นี่ครับ
ดูในขณะที่เกียร์แซนจะตก โอ้ยมันเป็นถึงแค่ตรงนี้เอง
ใช่ไหม
เป็นว่าเคลื่อนอันนี้ตอนน้ำเบิก หาย
ไปกัน สุดแล้วเหรอ
ลงปุ๊บข้ามไปตรงนี้
อ๋อ
หรือเปล่า ไม่จบไป
มันมีฐานหนึ่งอยู่
ดูแต่เดี๋ยวตัวแรงให้ข้ามบุ้งที่นี่
อันนี้ก็จะ
บุเดียวตัวเปียกลงทองเลย อันตราย ข้ามบุ้ง
น้ำลึกมัน โอ้ลึกเลยเนี่ย นู่นเดินนู่นก็ไม่เดินเนาะอ่าน
ได้
โอ้ น้ำครับ โอ้ เราลุยกันต่อครับ ต้องใส่รองเท้าแบบแน่นะ เพื่อรองเท้าแบบไม้โตจะแบบสวมดอกแต่ของยืงเลยนะ ที่เดินลุย ต้นไม้ลมก็เยอะนะครับ อะไรขวดสีชมพูคืออะไร
ต้อง
โอ้ เห็นไหมครับผม น้ำไหลทุกที่เลย อุ้ยกล้ากัดกล้ากัดกวด
เพื่อนตกลางตกลาง
ใกล้แล้วใช่ไหม ใช่เหรอลานน้ำตกทำไมเป็นอย่างเงี้ย น้ำจะไหลเสาะมาเยอะหลายจุดมากนะครับ นี่ถ้าฝนตกทั้งคืนหรือสองสามคืนนี่ น้ำป่าคงจะเยอะมากนะครับผม แต่ก็จะ มีอุปสรรคนิดนึงเดินมานี่เจอต้นไม้ล้มเยอะนะครับ ต้องให้ชาวบ้าน เราต้องจะพัฒนาเทรนเนอร์เนาะอะไร ทางอันนี้ อะไรน้ำ
เนี่ยอะไรเนี่ย
ฮะ
เออ
อะไร กุย <laughs> ตกใจหมดเลย นี่เถาวัลย์ก็ ขนาดนี้นะครับ
เอาไปจ้าเนี่ย
ฮะ
อยู่ที่
มาต่อ
เอาไปจานเทลแล้วก็
อ๋อก็ไป <laughs> ถ้าไม่ได้กินนะไม่ไม่มาถึงหรอกครับ เพราะโปรตีนช่วยในการ ให้เรานั่นเยอะเนาะ เออถึงน้ำตกแล้ว น้ำไหลแรงน่าดูเลยเสียงอ่ะ ใช่ไหม โบกลัวจะเที่ยวเรื่องไหนกับปัญจเจ้าเฮ้ย แบบ
ใช่จะเป็นปะ
ไม่มันไม่มีอะไร มันต้องมีข้อมูลในการเดินป่าเดินอะไรเยอะแยะ แล้ว อู้เสียงน้ำตกแรงมากครับ เราก็จะพาไปดูนะ ต้นไม้ก็ล้มลงมาอยู่แล้วต้นหนึ่ง ว้าว
มีเสร็จแล้ว
อันนี้ถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับผม มาดูว่า ว่าน้ำตกจะเป็นยังไงครับ
ไปตัวละเหรอ
ฮะ
ไปตัวละ
ลานหินไหม
เป็นลานมันตก
ตรงนี้แล้วป่ะ ที่มันเป็นน้ำสามแยก มันจะมีต้นไม่ใช่อันนี้อยู่ข้างบนนะเนี่ย ใช่เหรอ
ช่วยหมอ
ฮะ
อันนี้
ปลายอะนะ
หมอ
เย่มากระบอก แต่ละใกล้เหรอ ลูกอะไรกันร่วง
แต่ว่า
ว้าวพี่น้องครับอุ้ยน้ำ ฐานที่หกครับผม นี่อะไรอ่ะ
กา
มีปลาด้วยเหรอ แก่งสยามโอ้ใช่น่าจะเป็นครับ มันใช่ไหมล่ะ มันต้องขึ้นไปข้างบนอีกนี่เหรอ
ถึงกระลาตกว่า
ไม่ข้างบนมันจะเป็นที่เล่นน้ำ เอ้ยอันนี้แหละจุด ใช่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  จุดรวมน้ำ เฮ้ย โอ้นั่นลานหินมันท่วมหมดแล้ว ลานหินอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อ
ลานหินตรงนี้อ่ะ ไหนต้นเออเนี่ยต้นที่เคยถ่ายแต่ก่อนมัน อันนี้โอ้ โอ้ยอะไรบาด
อ๋อ
อ๋อนั่นไง อ๋อนี่ครับต้นที่เราเคยถ่ายแต่ก่อนจะอยู่ตรงนี้ ข้างล่างแหละอันมันเป็นอันนั้นน่ะ
ฮะ
ข้างล่างแหละเป็นอันนั้นน่ะ
เข้าที่บ้านนี่